คือตัวผมอะชอบชองซอมบี้มากๆอยู่แล้ว แล้วก็เรารู้สึกว่าอย่างหนังที่เราประทับใจก็ Train to Busan อะไรอย่างงี้เนาะแล้วพอมันเป็นหนังซอมบี้เรื่องแรกในชีวิตแล้วตัวพี่ขมกำกับเองด้วยเนี่ยเราก็เลยมันไม่ต้องคิดเยอะเลยฮะในการที่จะรับ เหตุผลเริ่มแรกเนี่ยเป็นเพราะ2อย่างนี้แล้วพอเรารู้สึกว่าเฮ้ยพอเราได้อ่านบทเราได้อ่าน synopsis แล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นมุมมองใหม่ที่เราจะได้เจอในเรื่องนี้คือปกติอาจจะเจอแค่มุมมอง คนที่วิ่งหนีตายซอมบี้เนาะแต่นี่มันจะมีความเรื่องแบบ มุมมองซอมบี้ด้วย ซึ่งอันเนี้ยพอผมได้ลองอ่านบทแล้วผมรู้สึกเฮ้ยเราชอบมากๆเลยเพราะมันแบบมันใหม่สำหรับเรา
เป็นหนังที่ผสมผสานระหว่างความ horror นะครับความ horror action แล้วก็มีเรื่องราวของมิตรภาพของกลุ่มทหารยุวชนทหาร ซึ่งจริง ๆ แล้วเขาก็เป็น เหมือนเด็กมัธยมเนี่ยครับที่แบบยังไม่ได้มีความชำนาญในการออกไปสู้รบหรือเผชิญกับปัญหาอะไรมากมาย แล้วเขาก็ ต้องแก้ไขมันไปครับ
อย่างเรื่องเนี้ยค่ะ นนกุล ทำไมถึงเป็นนนกุลคะ
คือ จริง ๆ พี่นนท์เนี่ยเราชอบการแสดงการอะไรอยู่แล้วล่ะแต่ว่าโดย character เนี่ยฮะ โดยตัวละคร ของเมฆในเรื่องชื่อเมฆกับหมอกนะฮะพี่ชายน้องชาย พี่นนท์รับบทเมฆพี่อัดรับบทหมอก เขาเป็นพี่ชายน้องชายที่มี character ตรงข้ามกัน ตัวพี่ชายเนี่ยอยากได้เป็นคนที่แบบค่อนข้างเจ้าระเบียบเป็นทหารเป็นนายทหารที่ต้องออกตามหา พวกเหล่ายุวชนพวกนี้นะฮะเป็นนายทหารที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีชายชาติทหาร ทำทุกอย่างเพื่อชาติอะไรอย่างนี้อย่างมั่นคง ซึ่งเราเชื่อว่า คือความเป็นแบบ ความเป็น บทที่มันดูแบบเถนตรง strict อะไรเงี้ยเราเชื่อว่าพี่นนท์แบบเป๊ะอะไรเงี้ยพี่นนท์เขามีเคมีอย่างนั้นอยู่ในขณะเดียวกันเราก็ฝั่งพี่อัดเนี่ยตัวน้องชายที่มันจะค่อนข้างแหกข้อคิดตรงข้ามกับพี่ชายเลยก็ เราก็รู้สึกว่าเคมีทั้งสองคนเขาทำหน้าที่อันนี้นะนี่เป็นเหตุผลว่าต้องเป็นสองคนนี้เท่านั้น
ว่ามันเป็นมุมมองของซอมบี้ที่จะมีความรู้สึกนึกคิดแล้วกัน
บอกน่าจะ
หรือถ้าเรามองย้อนกลับไปก็คือ ปกติแล้วก็อันนี้เราจะได้เห็นมุมมองของคนที่กำลังจะได้กลายไปเป็นซอมบี้ด้วย ว่าความรู้สึกของการต้อง transform ไปสู่การเป็นซอมบี้อ่ะมันเป็นยังไง และการจะต้องอยู่ในภาวะนั้น การเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันเป็นยังไง ผมว่าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจ มากๆสำหรับเรื่องนี้แล้วก็ผมรู้สึกว่าในฐานะนักแสดงด้วยครับการเล่นบทที่มันมีความเหนือจริงอยู่ มันก็เป็น challenge ที่เรารู้สึกถูกท้าทายด้วยสิ่งนี้แล้วมันก็ทำให้เราสนุกกับการค้นหาการไปอยู่กับบท แล้วก็การกระโจนลงไปในที่ที่เราไม่รู้ว่าตรงนั้นอ่ะมันหน้าตาเป็นยังไง แต่มันคือการใช้ความรู้สึกใช้สัญชาตญาณแล้วก็ความเชื่อใจของทุกๆคนทีมนักแสดงพี่โขมทีมงานทุกคนอ่ะไปด้วยกัน ครับ
อย่างพี่โขมเขาบอกเคมีของเรากับนนกุลโอเคมากเลยอะไรเงี้ยความเป็นพี่น้องตัวเราล่ะคะมองยังไงบ้างพอเล่นด้วยกันแล้วอะ
ผมว่าหมายถึงว่ามันก็จริง ๆ ตัวจริงเราก็แตกต่างกันจริงๆ
อืม
หมายถึงว่านนท์ก็จะเป็นนนท์ผมก็เป็นผมอะไรเงี้ยคือมันก็ รู้สึกว่ามันก็เป็นข้อดีที่หมายถึงว่า personality ของเราสองคนก็มีความต่างกัน
อืม
แล้วมันก็สามารถเอามาใช้จริงได้ ในการเป็นพี่น้องที่เหมือนมีความคิดคนละขั้วอะไรแบบนี้
อ่ะล่ะคะอ่ะพูดถึงเรื่องนี้หน่อย ในเรื่องเล่นเอาเป็นอะไรยังไงบ้าง
ผมใช่ไหม
ใช่เอา
อ๋อครับ
อ่ะค่ะ
<laughs> ชื่อคล้ายๆกัน
ทุกครั้งเวลาเรียกก็จะแบบ
ใช่อัด
อักอัก
อัดอักอะไร
อัดอัด
อัก
เงี้ยมันจะแบบใกล้กันยังไงนะครับ
ในเรื่องอะค่ะบทบาทของเราอะเป็นยังไงบ้าง character อะไรเงี้ย
ในเรื่องก็คือเป็นผู้กองครับคอยคุมน้องๆทหารยุวชนนี่แหละครับก็
อ่า
จะมีความเห็นตรงมีความรักชาติ strict ทุกอย่างก็คือเป็นคนที่มีกฎระเบียบขั้นตอนชัดเจนเหมือนกันคนหนึ่ง มันเลยเป็นจุดเริ่มเรื่องว่าเราเลย เอ็นดูนนกุลเหมือนลูกชายในเรื่องอะครับก็เลยจะมีความรักความเป็นห่วง ไปขอเขาจากแม่มาแล้วก็แบบได้มารับราชการเป็นทหารอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ด้วย character ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ
เราชอบอะไรที่สุดคะพอได้แบบมาทำงานเรื่องนี้แล้วมาเล่นเรื่องนี้แล้วแบบสิ่งที่อาจชอบเลยอะไรเงี้ยแล้วอยากให้คนมาดูอะไรเงี้ยค่ะ
ชอบอะไรที่สุดชอบ การตีความซอมบี้ของพี่โขมคือซอมบี้ที่เราเห็นมันจะเป็น stage เดียวที่ถูกกัดปึ้งแล้วก็กลายเป็นแบบซอมบี้วิ่งไล่ล่าคนอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเรื่องนี้มันจะมีการตีความโดยตัวผู้กำกับเองว่า มันจะมีระยะของซอมบี้ก่อนที่จะกลายเป็นแต่ละเลเวล มันจะมีลักษณะยังไงมีภายนอกเป็นยังไงภายในจิตใจเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับและนอกเหนือจากคนที่จะได้เห็นซอมบี้แล้วก็จะได้เห็น เรื่องราวของความรักฉากสงครามแน่นอนได้เห็นอยู่แล้วแต่ว่าทุกอย่างมันขับเคลื่อนไปด้วยความรักเราก็จะได้เห็นก้อนนี้ประคองเรื่องทั้งหมดไปจนจบครับ
เรียกว่าเรื่องนี้มีหลากหลายแบบอารมณ์ใช่ไหมหลากหลายหลากหลายเขาเรียกอะไรเรื่องราวหลากหลาย moment ใช่ไหมคะ อ่ะสาวสวยของเราหนึ่งเดียวในเรื่อง
<laughs>
ยังไงเอ่ยพูดถึง
ค่ะ
character เรื่องนี้หน่อยค่ะ
ค่ะอย่างซิดก็จะรับบทเป็น เพนเป็นพยาบาลสาวดีกว่าค่ะ ที่ทำงานอยู่ในค่ายทหาร คอยดูแลรักษาทหารเวลาบาดเจ็บค่ะ ก็จะเป็นหนึ่งเดียวที่เป็นผู้หญิงในค่ายทหาร
รู้สึกว่าสวยสุดเลยใช่ไหมในเรื่องตอนนี้
ใช่ค่ะ ดีใจมากค่ะที่เป็นผู้หญิงคนเดียว
ร่วมงานกับหนุ่มๆอะค่ะ มีอะไรที่แบบว่า เออมันยากมันง่ายยังไงอะ
จริงๆ ความยากจริงๆ อาจจะเป็นตัวบทนี่แหละค่ะ แต่ว่าถ้าพูดถึงใน part เป็นเพื่อนร่วมงานก็สนุกมากๆค่ะ ทุกคน energy ล้นและ energy แบบเยอะมากๆ มัน fresh มากจริงๆค่ะ แล้วทุกคนทำงานกันเป็นทีมมากๆ แล้วก็ดีใจมากๆที่ได้จอยกับทีมนี้ในการทำงาน สนุกมากจริงๆ
ผมพูดถึงน้องๆที่มาร่วมเล่นในเรื่องอะค่ะผมว่าที่ผมก็ชอบมากๆเหมือนกัน
ใช่เพราะว่า
ถูกใจเลย
เขาเป็นเพื่อนกันจริงๆอะนะฮะดูแล้วเราก็เชื่อมากๆว่าเขาเป็นเพื่อนกันจริงๆ แล้วความตั้งใจเกินร้อย energy เกินร้อยด้วยวัยกับ เขาเรียกวัยตัวจริงของเขากับวัยในเรื่องอ่ะมันเหมือนกัน character มันก็เลยไม่ได้ต้องทำอะไรมาก เพียงแค่ปล่อยตัวเอง flow ไปกับเรื่องอ่ะแล้วเดี๋ยวสถานการณ์มันทำให้พวกเขาสนิทสนมกันจริง ๆ มันก็เลย ทุกครั้งที่ถ่ายไปเราก็รู้สึกได้ ว่าเฮ้ยเราได้สิ่งที่เราหวังจริง ๆ ว่าคนกลุ่มนี้มันต้องรักกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
มีใครจะ
ตัวแทนนะครับตัวแทนตัวแทนตัวแทน
แทนแก๊งหน่อยแทนแก๊ง
ตัวแทนยุวชนทหาร
น้องชายผม
ตอบด้วย chest tone
เห็นว่าเรื่องนี้โหดมากใช่ไหมคะถ่ายแบบอย่างโหดเลยใช่ไหมเล่าให้ฟังหน่อย
โหดมากเลย
เฮ้ย
แค่ได้ยินชื่อของพี่โขมก็ มันแบบ
เดี๋ยวไกลๆนี่ใกล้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 
volume ให้หน่อยฮัลโหลครับ
แค่ได้ยินชื่อของพี่โขมก็แบบ รู้สึกว่าเพราะผมติดตามผลงานหนังของพี่โขมทุกเรื่องเลยครับ ก็คือผมรู้สึกเป็น FC อยู่แล้วครับ แล้วก็เลยรู้สึกกลัวตั้งแต่ที่แรกเลยครับ และอันนี้ก็เป็นเรื่องหนังเรื่องแรกของผมด้วยอะไรแบบใช่
เกรงไหมอะพอมาเจอพี่โขมตัวจริงมาร่วมงานกันจริงๆอะค่ะ
เจอแต่วันแรกเก่งนะครับ
มองหน้าด้วยมองหน้า
แล้วจริงใช่ไหมที่เขาบอกว่าพักกองก็ยังไปแบบว่า
พลังเยอะ
จริงครับ
เฮ้ย
จริงครับ ทั้งวิดพื้นทั้งเต้นด้วยครับ ไม่รู้ใครเต้น
อันนี้ขาด
เอวพริ้วเอวพริ้ว
พี่ใหญ่บรรยากาศการทำงาน
มาครับใครครับพี่บอลครับ
อันนี้สายเต้นอันนี้สาย
นี่ฮะอะไรไหน
อันนี้ อันนี้สายวิดพื้น
บ้าพลัง
ครับผม
ยังไงบ้างครับเล่าให้ฟังหน่อยบรรยากาศทำงานในกอง
เหนื่อยครับ แต่ว่าสนุก เพราะว่าส่วนใหญ่เราไม่อยากให้ energy เรา drop เพราะว่าที่กองมันก็ค่อนข้างที่จะส่วนใหญ่ก็อากาศจะร้อน ถ้าเราอยู่เฉยๆเราก็จะอ่อมกัน ผมก็เลยเน้นพาน้องๆเขา เรียกพลัง
เหนื่อยคือไม่ได้ถ่ายเหนื่อยนะ เล่นข้างนอกเหนื่อย
เพื่อให้เรามี body ที่สวยงามเผื่อ
มีเหตุผลมีเหตุผล
รอติดตามเบื้องหลังความซ่าได้ครับ
นี่
อวัต
พี่ผมคะเห็นว่าจะไปฉายต่างประเทศด้วยเหรอคะ
ครับผมเดือนหน้าครับเดือนหน้า ก็ได้รับ เกียรติที่จะไป World Premiere กันที่ New York Film Asian Film Festival นะครับในเดือนหน้าช่วงกลางเดือน ซึ่ง หนังนั้นก็เร่งอยู่ครับ เสร็จแล้วครับตัดต่อเสร็จแล้วตอนนี้เป็นเรื่องของการเก็บรายละเอียดสุดท้ายและเกลี่ย mix หนังอะไรเงี้ยซึ่งทันครับตามกำหนดการเราทันอยู่แล้ว ครับผม
เรารู้หรือคาดหวังยังไงไหมคะพอจะว่าแบบพอจะไปต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย
คือเราก็อยากให้ดีอยู่แล้วเพราะว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้แบกเฉพาะชื่อก้องเกียรติ
feedback อะ
โขมศิริเนาะเราเอาไปทั้งหมดเนี่ยเรารู้สึกว่าคือมันทุ่มเทกันเราเห็นความเหนื่อยความเราเข้าไปถ่ายในถ้ำซึ่ง อากาศมันหมด นักแสดงทีมงานวิ่งวิ่งอยู่เป็นลมไป 2-3 คนอะไรเงี้ยแต่เราก็เอามันออกมาจนได้เพราะฉะนั้นการไปเนี่ยเราก็หวังว่าความตั้งใจของน้องๆเนี่ยมัน จะถูกผู้ชมรักอย่างนี้เลยว่าแล้วผู้ชมของเราเราก็ไม่ได้ เราคาดหวังผู้ชมคนไทยให้รักมันและเราก็คาดหวังว่าผู้ชมทั้งโลกจะรักมันได้เพราะว่าเราเชื่อว่าหนังของเรามันสากลอะซอมบี้มันสากลนะฮะครับ
ผมถามถึงมุมมองอ่ะการทำหนังยุคนี้ที่จะให้คนมาดูอ่ะพี่ผมว่าอะไรมันท้าทายหรือมันยากที่สุดอะ ทำแล้วแบบคนต้องมาดูคนอยากมาดูอะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆมันก็ประกอบไปด้วยหนังมันหลายปัจจัยครับหนังมันก็ยังยืนยันอยู่เรื่องเดิมว่ามันต้องเติมตั้งแต่ต้นยันปลายทางอ่ะต้นทางที่ เราต้องแข่งกับการทำคอนเทนต์เนาะเราก็ต้องแข่งกับการทำคอนเทนต์ที่มันน่าสนใจในวันเวลาที่ เราดูอะไรสั้นลงเพราะฉะนั้นเราจะสื่อสารกับเขายังไงเราจะมั่นคงยังไงหนังมันยังจับใจคนดูได้ยังไงอันนี้เป็นสิ่งที่มันยังท้าทายจนกระทั่งไปถึงขั้นตอน PR ว่ามันหนังมันจะถูกนำพาไปสู่สายตาคน เยอะที่สุดได้ยังไงอย่างเงี้ยมันยังคงเป็นเหมือนเดิมที่มันท้าทายตั้งแต่ต้นจนถึงปลายทางแต่มันยังคงมีเสน่ห์เพราะว่า โลกของภาพยนตร์มันก็ยังไม่หยุดมันก็ยังไม่หยุดนะครับครับ
กับเรื่องนี้ค่ะความคาดหวังที่ผม ระดับไหนเอ่ย
ระดับ 1,500 ล้าน
โอ้
เดี๋ยวนี้ใครถามผมคาดหวังเยอะๆไว้ก่อน
ซึ่งก็1 สิงหานี้ใช่ไหมคะจะได้ดูแล้วพี่ผมฝากหน่อย
ครับผม ครับ ก็ฝากฝัง พลังความตั้งใจของเด็ก generation นี้เนาะคือจริงๆแล้วมันเป็นงาน collab ระหว่างผมกับเด็ก new gen จริงๆซึ่งมันการส่งต่อแล้วเราก็รู้สึกว่ามันสนุกมากๆที่เราได้ทำมันแล้วก็ ขอบคุณทาง IFA นะครับสำหรับโอกาสในการทำภาพยนตร์เรื่องนี้ฝากช.พ.1สมรภูมิคืนชีพด้วยนะครับ1 สิงหาครบรสหนังซอมบี้ที่ผมเชื่อว่าเราการันตีได้มันดีมันสนุกฮะมัน ครับ
นนกุลฝากหน่อยคะนนกุลกับอัดค่ะ
ครับก็ฝากภาพยนตร์เรื่องช.พ.๑สมรภูมิคืนชีพด้วยนะครับ อยากก็จริงๆอย่างที่ผมพูดไปเลยอย่างที่พี่โขมพูดไปเลยครับผมรู้สึกว่ามันเป็นหนังซอมบี้ที่ครบรสจริงๆแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็น คือทุกคนอาจจะได้เห็นมุมมองใหม่จริงๆนะครับคือจะไม่ใช่แค่แบบซอมบี้วิ่งไล่ไล่คนละบางทีก็จะมีความแบบคนวิ่งไล่ซอมบี้ก็มีนะครับผมแล้วมันจะมีประเด็นหลายประเด็นเลยที่ผมรู้สึกว่ามันจะทำให้แบบกินใจทุกคนได้แน่นอนนะครับก็ฝากด้วยนะครับ1 สิงหาคมนี้ครับ
ครับผมก็ฝากครับฝากมา support พวกเราทุกคนนะครับฝาก support น้องๆทุกคนด้วยที่มาร่วมกันใส่เต็มในหนังเรื่องนี้ แล้วก็ทีมงานทุกคนผมว่าทุกคนก็เต็มที่กับภาพยนตร์เรื่องนี้ก็หวังว่าทุกคนจะรักหนังเรื่องนี้รักตัวละครในหนังเรื่องนี้เหมือนที่พวกเรารักพวกเขาครับฝากด้วยครับ